เมื่อเข้าสู่หน้าแอปของเรานะครับ จะเจอหน้า loading ครับ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าสมัครสมาชิกครับ โดยให้ผู้ใช้กรอกอีเมลและ password ที่ต้องการเข้าสู่ระบบนะครับ หรือหากในกรณีที่ถ้าผู้ใช้มีสมาชิกอยู่แล้วนะครับ สามารถกดด้านล่างนะครับ เป็นการไปหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นทำการกรอกอีเมลและ password ที่ต้องการสมัครนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มสมัครสมาชิกครับ เมื่อกดแล้วนะครับ จะเจอหน้าข้อความแจ้งเตือนนะครับ ว่าสมัครสมาชิกสำเร็จครับ จากนั้นจะมีข้อความส่งไปทางอีเมลของผู้ใช้นะครับ เป็นข้อความยืนยันว่าได้ทำการสมัครแอปพลิเคชันของเรานะครับ จากนั้นนะครับ สามารถกรอกอีเมลและ password ที่สมัครสมาชิกไว้ได้เลยนะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ แต่หากในกรณีที่ผู้ใช้เคยเป็นสมาชิกอยู่แล้วแต่ว่าลืมรหัสผ่านนะครับ สามารถกดปุ่มลืมรหัสผ่านด้านล่างได้เลยนะครับผม เมื่อเข้ามาหน้าลืมรหัสผ่านนะครับ สามารถกรอกอีเมลที่เคยเป็นสมาชิกนะครับ จากนั้นกดปุ่มที่เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ หลังจากนี้จะมีข้อความแจ้งเตือนว่าโปรดตรวจสอบที่อีเมลนะครับ และจะมีข้อความส่งไปทางอีเมลของผู้ใช้นะครับ จะเป็นอีเมลที่ชื่อว่าขอเปลี่ยน password นะครับ จากนั้นให้กดที่ลิงก์ที่อยู่ในอีเมลนะครับ เพื่อจะนำพาไปสู่หน้าเพจในการเปลี่ยน password นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าเพจนะครับ ให้กรอกรหัสผ่านที่ต้องการเปลี่ยนได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อทำการเปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จนะครับ ผู้ใช้สามารถเข้าสู่ระบบด้วย password ใหม่ได้เลยนะครับ และจะนำพาเข้าสู่ระบบนะครับ และในส่วนต่อมานะครับ เป็นส่วนของการเก็บข้อมูลผู้ใช้นะครับ โดยเมื่อผู้ใช้ทำการสมัครสมาชิกสำเร็จนะครับผม เราจะเก็บข้อมูลเอาไว้ในตัวฐานข้อมูลออนไลน์ที่ชื่อว่า Firebase ครับ โดยเมื่อผู้ใช้ทำการสมัครสมาชิกสำเร็จนะครับ ข้อมูลถูกส่งมาในตัว Firebase ของเรานะครับ โดยใน Firebase นี้นะครับ เราสามารถที่จะกด Reset Password ของ Account นี้ได้นะครับ หรือกด Disable Account นะครับ และสามารถกด Delete Account นี้ได้นะครับ ต่อมาจะทำการเข้าสู่ระบบเพื่อเก็บข้อมูลส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนการเก็บข้อมูลต่อมานะครับ เป็นส่วนของการเก็บข้อมูลแบบทดสอบนะครับ คะแนนที่ผู้ใช้ทำได้เราจะเก็บข้อมูลนะครับ เอาไว้ในตัว Airtable ครับ เมื่อผู้ใช้ทำแบบทดสอบเสร็จนะครับผม จะขึ้นแสดงคะแนนให้ผู้ใช้ และจากนั้นเราจะเก็บข้อมูลเอาไว้ด้วยนะครับผม ข้อมูลจะถูกส่งมาในตัว Airtable ของเรานะครับผม โดยจะเก็บข้อมูลอีเมลและคะแนนที่ผู้ใช้ทำได้นะครับผม